อ่าเราเราเรามีอะไรหรือเปล่าครับ
จะมาบอกว่าพวกเราคือตี๋หิ้วครับ
อ่าฮะครับ
แล้วยังไงต่อ
วายอครับ
ทำไมพี่เขาดิ้งจังเลยครับ
แล้วก็ ถามจริง
อะไรนี่
ถามจริง เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสี
โอ้โหทำเป็นเก๋าไอ้แก๊ง โอ้ย เพลงเดียวว่ามันดูไม่โก๋เลยอะ เปิดแบบจอยเมเยอร์อะไรคิดว่าเฟียวไม่ได้เหรอ
อย่าชนกันก็พอ
ถึงเลยเหรอเอารถมาทำไมเดินก็ได้
เขาให้มาจอดให้เต็ม
จอดให้เต็ม
เขาหนีเขาวิ่งหนีไปไหน
ไม่มีใครเลยพี่ไม่มีใครเลยเงียบมาก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้ก็อันนี้ตลกเลยนะมันเก้อดีอ่ะมันเก้อดี แล้วเขาเป็น
ทุกคนก็อยู่บนอยู่บนตึกและ
ยึดแลนดำ
เป็นแลนเป็นลานของ
อะไรเนี่ย
เป็นลานของ biker biker แต่เรา marker ก็ตลกดีเหมือนกันนะ
เทเลทับบี้
ไม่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 เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอารถมาจอดเรียนแล้วเราแล้วเราถ่ายรูปเรียง
ใช่ใช่
แล้วลงทวิต
เออได้ได้ได้
มีคนถ่ายรูปเราแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
burn เลย burn เลย ท่อไป burn เลย
พี่ยูซีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถอยให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพังซะก่อน
เออเอารถไปทำก่อนได้ไหมคะรถมันเสียแล้วนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
หารถตั้ง
เรียกเรียกช่างเรียกช่างเรียกช่าง
ไป burn เลยพี่เต๋า
โอ้ยรักสบายอ่ะเดินมาก็ได้ป้ายเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอ
เอาเป็น
burn เลยไหม
สุขภาพเท้าพี่นะ
กันเหรอ
ตายแล้ว
โอเค รอรับคำสั่ง
จอดเรียงตรงนี้จอดเรียงตรงนี้เนี่ยเรียงเรียงเป็นแถบตรงนี้เลย
ฉันอับอายจริงๆที่พาวันแรกก็พานายมาเจออะไรแปลกๆแล้ว
เรียงรถเรียงรถเรียงรถฝั่งนู้นให้
ในโซเชียลถามว่ากูนั่งรอทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ครับลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยในโซเชียลเลยกูยังคิดเลยว่ากูมาทำเหี้ย
เราต้องเผารถเขาก่อนแล้วก็โพสต์รูปลงทวิตเดี๋ยวเขาก็มา
โอ้โหแล้วเราจอดกันเรียบร้อยด้วย
โอ้โหจอดเวลา
จอดเก๋าๆเลยดิ
จอดเออจอดให้มันแบบเกเรเลยดิ เฮ้ยเราจะเป็นแก๊งหรือเป็นวาเล่เนี่ย รับจอดรถ
ถามก่อนว่าจะประกาศกับใครสักดาเนี่ยจะประกาศกับใคร
ประกาศสักดาทุบตึกไง
ไม่เราถ่ายรูปแล้วเราก็ลงทวิตไงแบบ ตีหิ้วมาเยือนอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าแลนด์นี้เราจองเลยเหรอ
แล้วจอดรถกันแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็นั่งกันเรียบร้อยเรียบร้อยเงี้ย
เราประพฤติใครจะกลัว ปาโบ
คนน่ารักมากเลย
เขามาหน่อยดิ
ตรงไหนตรงไหนอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
เอาเลือกเลยเลือกเลย
หมายถึงอะไรเลือกอะไร
ว่ายืนฝั่งเนี้ยมีแสง
เลือกเลยจะยืนฝั่งไหนจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไปฝั่งโน้น
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างหลังถูกแล้ว
กอดอกเลยนะ
สีเขียว
นี่ช่างไมเคิลมาว่ะ
เอาว่ะ
เจโด
รถรถช่างไมเคิลแม่งได้สุดด้วยประเด็น
ช่างครับคันสีเหลืองซ่อมเลย
ได้เลย
นั่นไม่ใส่เสื้อมาด้วยวันนี้
โอ้โห
โอ้ชุด
กูดกูดยืนตรงกูดถูกแล้วยืนตรงกูดถูกแล้ว
สัปดาห์นี้ชุดว่ายน้ำ
หมดเลย
นี่ส่งคันเหลืองไหนคันบุญเหรอ
เออเอ้ยทุกคนทุกคนไปยืนไปยืนตรงกูดยืนตรงกูดเร็วยืนตรงกูดยืนข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะพี่
นั่นแหละตรงกูดตรงตรงพะโล้อ่ะนั่นแหละ
หันทางไหนฮะ
ไหนก็หันทางนี้ก็หันทางนี้เลย
โอเค
หันมาหาผมหันมาหาผม
ครับผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จนะครับแล้วก็เขียนว่า Merry Christmas ด้วยนะฮะ
Merry Christmas
ซินเจียอยู่อีก็ได้ฮะได้หมดฮะ
เอาวะ
โอ้มีเซลฟี่ว่ะมีเซลฟี่ว่ะ
ให้คนคล่องสุดเซลฟี่ด้วยตายแล้วเรียบร้อย
พี่จะมาฉี่ตรงนี้ไม่ได้นี่ยืนฉี่เลยเหรอ
ชิบหายละไอ้เหี้ยข้างๆจาขอบเป็นนัตตี้ป่ะฮะ
พี่พี่เวลาจะถ่ายพี่ไม่ต้องเซลฟี่ก็ได้นะพี่ใช้แบบโดรนถ่ายอ่ะแบบลอยแบบโดรนขึ้นไปอ่ะแล้วก็ถ่ายรูป
รอบมาถ่ายมาพี่ถ่ายไม่เป็น
อารมณ์แบบ เอฟ สิบสอง แล้วเอาไปฝากไว้ใน ดี ซี แล้วมาก๊อปลิงก์มาก็ได้พี่
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ภาษาง่าย
ใช่เราต้องพูดตรงๆเพราะว่าพี่พี่พี่เอาโทรศัพท์ออกเลยเออแล้วพี่ยืนแอคเลย
ทวิตมีคนถ่ายรูปเราด้วย
พี่พอโบเขาจะ
ฮะ
ทวิตมีคนถ่ายรูปเราด้วย
อ้าวมีคนสร้างแล้ว
แรนดำมีเรื่องแล้ว
กันอยู่
เอ้ยมีคนปั่นให้อยู่
เฮ้ยมีคนปั่น
ไม่ได้บอกมีเรื่องแล้วถามก่อนมีเรื่องกับใคร
มีเรื่องอะไร
ใครถามก่อน
Merry Christmas
เป็นไก่ซะด้วย
เฮ้ย
จ๋า
สุขามันเรียกหา
เรียบร้อยแล้ว
โอเคยืนเลย
มีคนถ่ายบอกถ้าเป็นผมผมไม่ยอม
เอาแพมเพิร์สไหม
โหชุดน้ำไม่เคยเหมือนคนจรเหมือนกันนะ
น่าจะไม่ทัน
มันไม่เยอะเหรอฮะ
โอ้โหล่าถุงปุ๋ยคุยคนเดียว
นั่นคือน้ำไม่ขึ้นเหรอครับ
กลางสะพาน
น้ำไม่ขึ้นเหรอครับ
อยู่ไหนวะ
โหหน้าเหมือนเสียบอลเหมือนกันนะดูแล้ว
ใครจะเป็นคนถ่ายครับตกลง
พี่พาโบแกถ่ายอยู่เปล่า
ไม่น่าถ่ายแล้วแหละ
ข้างหน้านั่นใครอะตรงข้างนอกกับ MC ป่ะน่ะ
สภาวะ
ใครไม่รู้
เอาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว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 
โอ้โหแล้วดูดิเราจอด
แล้วดูรอยสักเขาดีดูรอยสักเขาดี
มาแล้ว
เขามีรอยสักด้วย
เอาเอาออกไว้ดีกว่า
ไอ้ช่างโทรไอ้ช่างถ่ายให้แล้ว
เดี๋ยวเมลอนไปพูดให้
เอ้ย
พอโส่งส่งส่งใน Discord แล้วนะส่งในดิสแล้วนะ
ใช่แล้วพี่กดให้มันเป็นรูปใหญ่พี่แล้วพี่คลิกขวาคัดลอกลิงก์แล้วมาใส่ตรงแท็บใส่รูปในในในทวิต
นะชุดเฮี้ยมากเลยอะ
อะไรอ่ะ
พี่พี่ไปคลิกรูปใน Discord ก่อนให้มันเป็นรูปใหญ่มา แล้วพี่คลิกขวา คัดลอกลิงก์มา เดี๋ยวสอนทีละ step
และการโชว์ถัดไปก็เป็นโชว์ปีนบันไดมีดจากดำ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดร้อยทวน
เป็นใครดีครับ
ไม่มีคนมาถ่ายรูปเราว่ะข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเมื่อกี้คนคนแก๊ง MC โทรมาหาหนูด้วยอะ
โทรมาว่า
เขาบอกจะมายึดแลนด์ดำหัวแล้วเขาก็วางสายไปเลยหนูว่าน่าจะกำลังมาแล้วแหละ
เขาเริ่ม
ถ่ายรูปประกาศศักดาแก๊งพวกเองละ
เดี๋ยวน้องไปเบิกรถ
เอาไงพี่ตอนนี้แค่ประกาศใช่ไหมหรือว่าบวกเลย
ถ้าเกิดเขา
เขาบวกเลยก็
ถ้าเกิดเขามาแล้วถ้าเกิดว่าแบบไอ้นี่มันถ้ามันมันต้องบวกล่ะ เราจะทำไง เราก็ต้อง
ไม่ได้สั่ง
ลงละ
หรือว่าแค่นี้เราพอเพราะว่านะไม่ได้สั่งให้บวกหรือว่ารอบวกเลยก็ได้นะแล้วแต่
ไม่เราประกาศศักดาแล้วนะ
อ๋อนายประกาศศักดาอย่างเงี้ย
ระวังนะเปิดกับแก๊งสภานะระวังนะ
อุ๊ยลืม
ไม่ได้เปิดกับสภา
ไม่ก็มันอยู่ในแก๊งเดียวกับสภาไงใช่เขาสามารถเอาทุกแก๊งมาลุมน้าได้นะระวัง
นะแต่ที่ที่ให้มาก็สภานะ
ใช่
เขาอยากจะให้เราเล่นหรือเปล่าคิดดีๆนะ
เปิดหน้าก่อนเลยไหม
เปิดเพลงก่อนเลยไหมฮะ
เก็บเงินกันพอยังเงินมีสามร้อยเข้ามีเป็นสิบ
มีเรื่องให้ไอ้ไอ้คุมะเปิดโตเกียวดิฟ
ออกมาจัดไปทุกคนแล้วก็บอกว่าเปิดผับมาด้วย
โอ้โห
ไปเต้น
ปิวเปลี่ยนปิว
เพลงมาแล้วเหรอรออะไรกัน
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
ทุกคน
เอ๊ะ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 
กูปรับอารมณ์ไม่ทัน
ประกาศศักดาว่าเรามีแค่นี้เรามีแค่นี้
ตอนแรกชุดแดงหมดเมื่อไหร่ถ้ามีค่าติดเฟรมด้วยนี่น่าจะกวนตีนไม่ใช่น้อย
บอกเป็นอภินันทนาการจากทาโบครับ
เดินเข้าไปบอก
ไปยืนชี้หน้าเขาทำไมครับเนี่ย
มาชี้หน้ากลัวรถสวยดีซื้อที่ไหน
เอาเดี๋ยวผมชี้
กูจะอะไรไปชี้หน้าเขาดู
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้อย่ากลัวฝั่งนั้นเลยกลัวฝั่งนี้ก่อน
อาวุธก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ถ้าเกิดว่าเราหนีนี่เราเสีย
ราดเลยราดน้ำมันเลยราดน้ำมันเลยราดราดเลยราดเลย
ตำรวจรอด้วย
ไอ้ขอบโคตรปั่น
บอกแล้ว
แต่เพิงเก็บไปแล้วหนึ่งโคตรสุด
ไอ้บอกว่าอะไรอีกครับ
อ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะใช่ไหม
อ้าว
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เขาเป็นไรอ่ะ
น่าจะหิว
นักดับเพลิงเก็บ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่น่าเกี่ยวกับเรา
ง่วงเหรอครับ
เฮ้ยตอนนี้ฝั่งนี้เขากำลังยืนดูว่าเราทำไงต่อ
โอ้โหเราโดนเราโดนล้อมแล้วว่าเขายืนดูป่ะว่าพวกเราทำอะไรกันอะ
ข้างนอกน่าจะยืนดู
เขาน่าจะยืนดูว่าพวกเราทำอะไรกันเราไปคุยกัน
อันนั้นเขาไปหวัดดีแล้ว
พี่เท่งครับ
ไปไป
ยืนดูรอบนอกดีกว่า
บอสบอส
ชิบหายแล้ว
บอสสามสี่แล้วเปิดเพลงแล้วก็เต้นเลยนะเอาป่ะ
ได้
บอสสามสี่เปิดเพลงเลยหนูเต้นเลย
ฮัลโหลอันนี้มีมีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
บอส
ไหน
shouting เลยบอส shouting ไป
มีอะไรวะพี่
ไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอสให้จังหวะเลยฮะ
อันนี้แลนด์ใหม่เหรอฮะเนี่ย
อ่าใช่ครับผม
แลนด์ดำของใครครับ
อ่ามันไม่ใช่ของใครครับ มันเป็นแลนด์ส่วนรวมแต่อ่าส่วนมาก MC เขาจะอยู่กันที่นี่ครับ
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่มีครับ
ใครวะเพื่อนเขา
อ่าเราเราเรามีอะไรหรือเปล่าครับ
จะมาบอกว่าพวกเราคือตีหิ้วครับ
อ่าฮะครับผม
แล้วยังไงต่อ
วายอครับ
ทำไมพี่เขาดิ้งจังเลยครับ
แล้วก็ถามจริง
อะไรนี่
ถามจริง ถามจริง
โอเค
อะโถเอ้ยเราก็นึกว่าจะมีอะไรมาเต้นให้เขาดูเฉยเลย
มาเซมามาเซ
เอาสอยพี่สอย
มาสอยมามาแล้ว
เอาสอยพี่สอยพี่สอย
ถามจริง
ครับพี่มาฮะ
อย่ามัวแต่
เฮ้ยไอเราก็นึกว่าจะเข้มไอเราไอเราก็นึกว่าจะเข้มโถเอ้ย
จัดจัดปาร์ตี้ฮะ
ไปเต้น
จอยจอย
ปวดหัวเลย
จอย
ต้องงานต้องงานยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ
ถามจริง
สอยพี่สอย
กูขำไม่ได้ขำคนอื่นนะขำที่พาโบเต้นนั่นแหละ
ชาชาชากลับไป
อย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว
กูขำที่พี่
ครับอย่าแผ่วครับ
ที่พาโบเต้นเฮ้ยพี่กูดเก้าอะเขาแต่ละคน
โอ้ย
มึงดูไอ้กู๊ดหนักไปเลย
ยูนะเอาอะเขาด้วยเหรอลูก
ไปเถอะไปไปไป
รอดูตั้งนาน
ไปเถอะไป
นึกว่าพี่พาโบจะเข้ม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กูมาแค่นี้เหรอ
ครับผมตามโชคดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะ
งงเลย
ไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนเสื้อ
เออ คือ
อะไรอ่ะ
งงเลยครับ
กูเปลี่ยนชุดมาทำไมเนี่ยกูถามจริง
ครับเนี่ย
สรุปไม่ไม่ต้องบวกเหรอ
ขับรถหนีไปด้วย
อะไร
เตียงจี้
จะเอาเหรอ
ไม่หยุดเต้นด้วย
เอออ่ะแล้วพี่ชูมาใครอ่ะ
เอาเอาคันเดิมกลับด้วยพี่ชูศรี
รถคันไหนวะ
คันคันเงิน
อะไรอะ
พี่กูดีกว่า
นี่กูยังเต้นกูยังเต้นไก่อยู่ในอยู่ในรถอยู่เลย
ดี
เอ็กค่ะพี่เอ็ก
โอ้โห นี่มาจากเกาะเลยนะเนี่ย
คือจะบอกว่าโถเอ้ยเหนือความคาดหมายอยู่ดีๆ ไปเต้นใส่หน้าเขาเฉยเลย
หนูหนูแบบคือหนูพร้อมแล้วอ่ะ หนูหนูพร้อมเปิด
Everything you know is in your mind.